ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเขาขี่เป็ดอยู่เนาะกับผู้สาวเนาะกับเมียเขาก็ว่าได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาจะเป็นคู่ไปคู่มันมีอาหารเกลือปลาด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ๋อเดี๋ยวนี้ขี่เป็ดอยู่สวนลุมพินีนี่ขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อฟรีมา2 ปีแล้วนี่ เขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขามาขี่ฟรีขี่เล่นเนาะ โอ้โหต้องขอบฝรั่งกำลังมารุมดูเนาะ ฝรั่งคนญี่ปุ่นด้วยนะมารุมดู ตัวเงินตัวทองอยู่ สวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เลยนี่สวยงามมากๆขึ้นต้นไม้ด้วยท่านผู้ชมขึ้นต้นไม้ก็ได้เด้อท่านผู้ชม โอ้ขึ้นต้นไม้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะ เก่งจริงๆ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ตัวเงินตัวทองขึ้นต้นไม้ท่านผู้ชม ไม่กลัวคนอีก บ่ย่านคนเด้อท่านผู้ชมตัวเงินตัวทองอยู่สวนลุมพินี สบายดีครับสบายดีครับเคยผู้ไทยมาอีกแล้วเคยผู้ไทยมาอีกแล้ว มื้อนี้วันนี้เคยผู้ไทยจะพาไปเที่ยวสวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็จะเป็นวันอังคารวันที่4 กุมภาพันธ์ 2568ช่วงนี้เวลานี้ก็ บ่าย 2 โมงพอดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ข้าพเจ้าจะพาไปเที่ยวสวนลุมพินีนั่งวิน นั่งรถสองแถวไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ ค่ารถสองแถวก็8 บาทใช้เวลาไปก็อยู่ประมาณ20 นาที 30 นาที ถ้ารถติดก็30 นาทีเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้เคยไปไทยอยู่ถนนจันทร์ ข้างตึก TPI เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็เคยไปไทยพักใกล้ๆกับ ตรงข้ามกับตึก TPI นี่แหละกำลังจะได้เวลาไปท่านผู้ชม ว่าจะมียังตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจอยู่สวนลุมพินีเนาะเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเข้าไปถ่ายเนาะว่าจะ ก็เห็น เข้าไปถ่ายกันสนุกสนานมากๆเลยเนาะเคยไปไทยจะไป เจอยังเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่ต้องเว้าลายย้ายห่างไปรับชมกันเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รถสองแถวเลยเด้อสาย40เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ขึ้นสองแถว ตอนนี้เขยภูไทนั่งอยู่รถสองแถวเด้อท่านผู้ชมเด้อ กำลังนั่งไปสวนลุมอยู่ถนนจันทน์ ตอนนี้เขยภูไทมาฮอด เขตสวนลุมพินีเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถนนหยังเนาะอันนี้เนาะ ตรงนี้เขาเอิ้นถนนราชดำริ แล้วก็เขต ท้องที่สถานีตำรวจนครบาลสวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเดินอยู่เนาะ เขารอข้ามไฟแดงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไทยญี่ปุ่น สะพานไทยญี่ปุ่น แยกศาลาแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะสังเกตเห็นว่า ธุงประเทศไทยกับธุงประเทศญี่ปุ่นเนาะ อยู่คู่กันเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่สะพานไทยญี่ปุ่น ไฟแดงตรงนี้จะใหญ่มากๆ เลย ทางนี้ก็จะเป็นทางย่างทางเดินหม่องเล่น จะมีรูปพระเจ้าตากสินยืนสง่างามมาก สวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม เข้ามาดูใกล้ๆ ก็สง่างามมากเลยท่านผู้ชม สวยงามจริงๆ ประตู 4 ของสวนลุมพินีเนาะ ก็จะเห็นชาวญี่ปุ่นเขาเจ้าเดินมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็เขาทำความสะอาดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องขายน้ำ ขายเครื่องดื่ม ขายขนมเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฝรั่งต่างชาติเขามาซื้ออยู่นี่ ร้านขายของชำเนาะ เดินมาทางนี้ก็จะเป็นมีน้ำพุเนาะท่านผู้ชม กำลังขุดเป็นคลองเลยท่านผู้ชม ขุดเป็นคลอง ฝรั่งต่างชาติ มันกำลังลอยเล่นว่ายเล่น มันบ่ขึ้นมาเนาะ มีผู้สาวมาญี่ปุ่นเขาเจ้ามาถ่ายรูปอยู่เนาะ ฝรั่งเขามาถ่ายรูปกับตัวเงินตัวทอง ไอ้ลุ ไอ้ลุ เขาว่า แปลว่าหยังเนาะ ไอ้ลุ ไอ้ลุ นี่ไง ตัวนี้ใหญ่มากๆ เลยเนี่ย เท่าจระเข้เลย โอ้ ดูฝรั่งถ่ายรูปเด้อท่านผู้ชมเด้อ สวนลุมพินีเนี่ย ตัวเงินตัวทองนี่โด่งดังมากๆ เลย โด่งดังถึง รอบโลกเลยท่านผู้ชม ขี่เป็ดเล่นตามน้ำเนาะท่านผู้ชม แต่ค่าตั๋วนี่ก็บ่จักเนาะ ยังบ่ทันฮู้ เดี๋ยวเขยผู้ไทจะแอบไปเบิ่งไปดูว่าค่าตั๋วขี่เป็ดนี่เท่าใด เขยผู้ไทเคยขี่อยู่ เขยผู้ไทก็ลืม น่าจะอยู่ 40 บาทแน่ๆ เลย เขยผู้ไทคิดว่าเนาะ เมื่อก่อนเขยผู้ไทเคยมาขี่อยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขี่เป็ดอยู่หม่องนี้เนาะ ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเขาขี่เป็ดอยู่เนาะ กับผู้สาวเนาะ กับเมียเขาก็ว่าได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาจะเป็นคู่ไผคู่มัน มีอาหารเกลือปลาด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีอาหารเกลือปลาด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็จะวิวสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชมเนี่ย โอ้โห ตึกสูงสวยงามจริงๆ อันนี้ฝรั่งต่างชาติเขามาจองตั๋ว ซื้อตั๋วขี่เป็ดเนาะ โอเคครับ เท่าใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ขี่เป็ดอยู่สวนลุมพินีนี่ขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฟรีมา 2 ปีแล้วนี่ เขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาขี่ฟรีขี่เล่นเนาะ โอ้โห ต้องขอบคุณมากๆ เด้อ นี่ต้องใส่เสื้อเด้อท่านผู้ชม เสื้อวีระไฟเนาะ เสื้อกันน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ หม่องนี่เมื่อก่อนเขยไทเคยขี่อยู่ 40 บาท เขยไทคิดว่าจำได้เนาะ นี่ขี่ฟรีนั่งฟรีเลยท่านผู้ชม นี่คือเป็นนกเจ้า นกเจ้าเนาะท่านผู้ชมเนาะ นกเจ้าหากินปลาตามน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งเนาะ เขาเจ้าขี่เรือ ขี่เป็ดมาขี่ฟรีเนาะ ขี่ฟรีเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอเค เขาบอกว่าฝรั่งลงได้นะ เขยไทก็บ่เคยฮู้เนาะว่าขี่ฟรีนี่ ตอนนี้รู้แล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากจริงๆ ขี่ฟรีนั่งฟรีตามสบายเลยท่านผู้ชม ก็เปลี่ยนคู่กันลงไปเรื่อยๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขึ้นมาแล้วก็ลงไปต่อแถวรอเนาะ ขี่เป็ดอยู่สวนลุมพินี สามารถขี่ฟรี โอ้โห สุดยอดจริงๆ เนาะ ตรงนี้ก็จะมุมสวย วิวสวยมากๆ เลยท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เขยภูไทก็มากลางเว็นครั้งแรกเด้อท่านผู้ชม มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ ตัวเงินตัวทองเด้อท่านผู้ชม ลอยอยู่นี่ มันกำลังลอยอยู่ ปลาก็เยอะมากๆ เลย โอ้โห เอากล้วยเหรอ เอากล้วยให้มันกิน ตอนนี้ฝรั่งกำลังมารุมดูเนาะ ฝรั่งคนญี่ปุ่นด้วยนะ มารุมดูตัวเงินตัวทองอยู่สวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เลยนี่ สวยงามมากๆ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ตรงนี้ เห็นเขามาถ่ายเยอะๆ เลยท่านผู้ชม ยูทูบเบอร์หลายท่านเนาะ ก็จะมาถ่ายตัวเงินตัวทองอยู่นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตัวนี้ใหญ่มากๆ เลยท่านผู้ชม ตัวเงินตัวทองใหญ่จริงๆ กำลังมา มันกำลังขึ้นมาเล่นเนี่ย มันมีอาหารการกินบ่เนาะ หม่องนี้เนาะ อ๋อ ตรงนี้ไง ที่เคยเห็นในคลิปเขาเจ้านะ ขึ้นต้นไม้ด้วยท่านผู้ชม ขึ้นต้นไม้ก็ได้เด้อท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นต้นไม้ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดมากๆ เลยนะ เก่งจริงๆ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ตัวเงินตัวทองขึ้นต้นไม้ท่านผู้ชม ตัวเงินตัวทองตัวนี้สีสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม กำลังคลานไปเลยนะ โอ้โห ดุดันมากๆ เลย ไม่กลัวคนอีก บ่ย้านคนเด้อท่านผู้ชม ตัวเงินตัวทองอยู่สวนลุมพินี นกเจ้านี่ก็บ่ย้านคนเหมือนกันนี่ ไม่กลัวคนจริงๆ